รู้สึกว่าไม่ได้มาเจอทุกคนใน vlog คือค่อนข้างจะเป็นเดือนแล้วนะคะ ก็เนยอยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆนิดนึงนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะคุ้นเคยกับ background อันนี้นะคะ ก็คือเนิร์ดตอนนี้นะคะเนิร์ดอยู่ที่กรุงเทพนะคะ จริงๆแล้วเนิร์ดตั้งใจที่จะมาเหมือนกับเรียกว่ามาเยี่ยมแม่มาเยี่ยมแมวมาเยี่ยมเพื่อนหน่อยนะคะแล้วก็ด้วยความที่เนิร์ดจะขึ้นมาหาคอนโดด้วยเพราะว่าเนิร์ดตั้งใจว่าจะย้ายกลับมานะคะตอนแรกเนิร์ดว่าจะมาอยู่ที่นี่ก่อน1อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะบินกลับไปเชียงใหม่แต่ทีนี้เผอิญว่ามี LOCKDOWN พอดีแล้วก็ถ้าเนิร์ดบินกลับไปเชียงใหม่คือเนิร์ดก็ต้องแบบกักตัวที่โรงแรมจ่ายเงินอะไรเงี้ยเนิร์ดก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเนิร์ดก็จะย้ายกลับมากรุงเทพแล้วนะคะก็เดี๋ยวเนิร์ดจะมาพูดอีกทีว่าทำไมเนิร์ดถึงย้ายมานะคะก็แค่จะมาอัปเดตเพื่อนๆว่าตอนนี้เนิร์ดอยู่ที่บ้านแล้วนะคะกลับมาแล้วก็จะไม่ได้กลับไปเชียงใหม่แล้วก็คงจะมีกลับไปเยี่ยมบ้างเนาะ routine ของเนิร์ดนะคะตอนกลับมาที่บ้านนี้นะก็จริงๆแล้วมันก็ยังเหมือนกับเขาเรียกว่าไงไม่ค่อยชินเท่าไหร่สำหรับเนิร์ดนะคะเพราะเนิร์ดรู้สึกว่าแบบ อยู่ที่เชียงใหม่เนิร์ดก็ค่อนข้างทำอาหารกินเองตอนเช้าแบบค่อนข้างจะเยอะแบบทำกาแฟเองอะไรประมาณนี้นะพอมาตอนนี้ทุกอย่างมันยังอยู่ที่เชียงใหม่มันก็เลยทำให้ routine เนิร์ดก็เหมือนกับยังไม่ค่อยชินนิดนึงเพราะว่าทุกเช้าเนี่ยเนิร์ดจะชอบเดินไปซื้อไก่ทอดแล้วก็ซื้อกาแฟดื่มเองนะคะก็เดี๋ยวรออะไรให้มันเข้าที่เข้าทางกว่านี้นะคะเนิร์ดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆว่าเนิร์ดได้คอนโดหรือยังแล้วก็เนิร์ดอยากจะตกแต่งคอนโดเป็นประมาณไหนนะคะในช่วง LOCKDOWN แบบนี้นะคะด้วยความที่กรุงเทพเนี่ยก็เข้าใจเนาะคือห้างก็ปิดเปิดแค่โซนซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วการที่เรา work from home เยอะๆมันก็จะคือถ้าเราปล่อยให้ตัวเองโทรมอะทุกคนมันก็จะแบบโทรมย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 มก็คือมาจากภาษาอีสานนะคะที่แปลว่าแบบโทรมแบบไม่สดใสอะไรประมาณนี้นะคะก็เนยก็เลยคิดว่าช่วง LOCKDOWN คือเนยก็จะทำคอนเทนต์แบบแต่งหน้าไปก่อนแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์แฟชั่นบ้างแล้วแต่โอกาสนะคะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันก็ค่อนข้างยากที่จะขุด motivation ของตัวเองขึ้นมาทำงานนะคะแต่ว่าเนยก็จะพยายามมาอัปเดตนู่นนั่นนี่ให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะคะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเสียงมีรถเสียงดังอีกแล้วนะคะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบ้านเนิร์ดถ้าเป็นบ้านที่สมุทรปราการเนี่ยเราก็จะแบบติดถนนใหญ่มันก็จะเสียงดังนิดนึงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะมา แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเนิร์ดจะมาทำคอนเทนต์นะคะ ก็เนิร์ดอาจจะไม่ได้ลง tutorial ใน vlog นี้นะคะ เพราะว่าเนิร์ดอยากให้มันเป็นแบบเนิร์ดอยากให้คลิปแต่งหน้ามันเป็น tutorial แยกออกไปเนิร์ดมีรอยสิวนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนบีบสิวไปนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง item ที่เนิร์ดชอบหลังบีบสิวนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ อันนี้เป็น BK เนิร์ดซื้อมาเองจาก 7-Eleven ก็คือเป็นมาร์คสิวเนี่ยแหละ แล้วก็พอบีบสิวเสร็จนะคะ ก็คือเอาแบบสิวอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วก็ใช้มาร์คป้ายนะ ป้ายบางทีเนิร์ดก็ป้ายไปเลยทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างออกอะไรแบบเนี้ย ก็คือทำให้สิวแห้งดีมาก แล้วก็ไม่ทำให้สิวแบบอักเสบมากขึ้นนะเพราะว่าบางทีเนี่ยทุกคนบางทีที่เราบีบสิวใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ใช้มาร์คใช้อะไรเงี้ย บางทีตื่นมาแล้วรู้สึกแบบเจ็บ ยังรู้สึกแบบมันไม่ค่อยแห้งอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้ามาร์คตัวเมื่อกี้ก็คือได้ผลดีมากๆเลย เพราะว่าเนิร์ดใช้เองนะเนิร์ดก็ชอบมากนะคะ จริงๆลุคแต่งหน้าในวันนี้คือเนิร์ดยังไม่แน่ใจว่าเนิร์ดมีdirection อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนิร์ดก็อยากแต่งหน้าแบบลุคแซ่บๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนิร์ดอยู่บ้านแล้วเนิร์ดก็รู้สึกแบบ คือเวลาที่อยู่บ้านมันมี motivation ในการแต่งหน้าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตอนที่เนิร์ดอยู่เชียงใหม่อะเนิร์ดแบบจะเป็น motivation แบบชิลอัด vlog นู่นนั่นนี่ เพราะมันก็เป็นที่ใหม่ๆเนาะ แล้วเราก็อยากจะแบบออกไปนู่นออกไปนี่อะไรเงี้ย พอกลับมาอยู่กรุงเทพเลยทำให้รู้สึกแบบเนิร์ดอยากแต่งหน้ามากขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้เนิร์ดว่าจะถ่ายรูปจิวเวลรี่คอลเลกชันใหม่ของเนิร์ดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบลงขาย เพราะว่าเนิร์ดแบบสั่งของมาสักพักแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปแค่product ออกไป เนิร์ดก็ยังไม่แน่ใจว่าวันนี้ direction ของเนิร์ดจะเป็นแบบลุคแซบหรือว่าเป็นลุคแบบ classy ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจจิวเวลรี่ของเนิร์ดนะคะ ก็สามารถไปช็อปได้ที่ Reverse เลยนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะ
Cause I can't take it no more. No, you ain't like them bitches, tell them hoes adios. And you can drop your panties, leave them shits at the door. Dior falls on the floor, I swear we've been here before. I'm trying to see you from my own perspective. You all in my section, trying to come to my session. We rolling up pressure, you know that we flexing. We bought all the bottles, we came with the models, girl, this a confession. I'm not like your exes, I came from.
นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าลุควันนี้นะคะ ก็ smoky ที่แบบกึ่งเบากึ่งหนักนะคะ เนิร์ดชอบมากๆ ทีนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะ5โมงแล้วนึกว่าทำไมเนิร์ดหิวมากนะคะ แล้วก็วันนี้เนิร์ดสั่งลาซานญ่าร้านของเพื่อนเนิร์ดมานะคะ เนิร์ดสั่งเป็นเห็ดกับผักขม แล้วก็เนิร์ดสั่งเป็นลาซานญ่าหมูนะคะ จะบอกว่าเพื่อนเนิร์ดทำอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะแนบลิงก์นะคะ เอาไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไปสั่งกินกันนะคะ อันนี้ก็คือแม่เนิร์ดขโมยกินไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาลองตัวที่เป็นเห็ดผักขม เพราะว่า เนิร์ดยังไม่เคยลองรสนี้นะคะ หอมอร่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะมาทานลาซานญ่าหมู อร่อยมาก วันนี้นะคะเป็นการถ่ายทำที่เลือกจังหวะเวลาได้แบบยากลำบากมากๆเพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะถ่ายก่อนหน้านี้ก็คือฝนตกอะแล้วตอนนี้พอฝนซาปุ๊บก็คือรถเสียงดังมากพร้อมกับเสียงน้ำที่อยู่บนถนนและก็รถก็เนยต้องขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยนะคะแล้วก็หวังว่าตอนที่เนยย้ายไปอยู่คอนโดคือเสียงอะไรมันจะไม่มีเสียงรบกวนอะไรแบบนี้แล้วเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวเนยก็จะมาล้างหน้ากันเนาะอันนี้เนยติด ขนตาเดี๋ยวเนยจะเอาขนตาปลอมออกก่อนนะคะ นี่เนยติดเป็นแบรนด์เนิร์ดเองนะคะ Envisual แต่ว่าเนิร์ดเอามาตัดครึ่งนะแล้วก็แบ่งติดเฉพาะปลาย อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำงาน work from home แล้วเราไม่มีการ แต่งหน้าหรือแบบทำให้ตัวเองดูสวยเลยคือมันก็จะดูยมๆเกินไปสำหรับเนิร์ดนะคะเนิร์ดก็จะบางทีก็ลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์มั่งอาจจะแต่งหน้าเยอะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของremover ที่ตานะคะเนิร์ดก็จะมาใช้อะไรง่ายๆปกติแล้วเนิร์ดก็คือซื้อแบบง่ายๆนะคะซื้อแบบ Maybelline ซื้อ L'Oreal นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนิร์ดมีติดตัวที่บ้านนะคะก็คือตัว Maybelline ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะมาใช้ล้างwaterproof ที่ดวงตาของเนิร์ดก่อนนะคะ ก็ต่อมานะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะมาใช้ cleansing water นะคะวันนี้เนิร์ดจะมาใช้นี่เลยนะคะอันนี้เนี่ยคือ QUINYA Fresh Up Micellar Cleansing Water นะคะอันนี้เนี่ยเนิร์ดใช้มาสักพักแล้วนะคะแล้วเนิร์ดก็รู้สึกชอบก็เลยคิดว่าอยากจะมารีวิวคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะแล้วก็ความรู้สึกหลังใช้ของเนิร์ดด้วยนะคะคือเนิร์ดต้องอธิบายก่อนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น cleansing ที่พัฒนาโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผิวหนังโดยเฉพาะเลยนะคะตัวนี้นะคะคือเหมาะมากๆเลยกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายเหมาะกับผิวทั่วๆไปด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาไม่มีสารระคายเคืองเลยไม่ว่าจะเป็นพาราเบนสีน้ำหอมหรือสิ่งสังเคราะห์อื่นๆหรือว่าแอลกอฮอล์อะไรใดๆที่สามารถทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะก็คืออันนี้เนี่ยไม่มีเลยนะคะซึ่งเนิร์ดว่าตัวนี้นะคะคือดีมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นสิวบ่อยหรือว่าเป็นสิวอุดตันบ่อยอะไรแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เนิร์ดชอบในการใช้ Micellar Water ในการ cleanse หน้าพวกรองพื้นต่างๆหรือว่าลิปอะไรที่เหลือแบบนี้นะคะเพราะว่าเนิร์ดรู้สึกว่า cleansing ที่มี Micellar เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวของเราได้ล้ำลึกมากกว่า cleansing ปกตินั่นเองนะคะก็หลักๆเลยนะคะก็คือ cleansing ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ Micellar ละหนึ่งอะสิ่งที่เนิร์ดชอบอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยนะคะก็คือเช็ดแล้วเนี่ยผิวของเรานะคะก็คือไม่แห้งตึงเลยเนิร์ดจะไม่ชอบใช้ cleansing ที่แบบเช็ดแล้วหน้าแบบแห้งๆอะทุกคนซึ่ง อันเนี้ยดีมากๆคือเช็ดแล้วหน้าไม่แห้งและแถมหน้านุ่มด้วยตัวนี้นะคะยังมีสารสกัดเซบารินนะคะที่สามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดสิวได้ด้วย ส่วนกลิ่นนะคะก็จะมีกลิ่นละมุนละมุนไม่แรงนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบเหลือง ซึ่งไม่ใช่น้ำหอมนะคะ ทุกคนกุหลาบเหลืองเนี่ยก็คือสกัดจากกุหลาบเหลืองธรรมชาติล้วนๆ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ hyaluronic acid นะคะแล้วก็มี antioxidant ต่างๆนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยให้ผิวกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ป้องกันสิวต่างๆนะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ก็เนิร์สจะหยิบมาใช้บ่อยหน่อยช่วงนี้ เพราะว่าด้วยความที่ชอบแล้วก็ไม่ทำให้เนิร์สแพ้เลยตั้งแต่เนิร์สใช้มานะ ก็นี่ก็เลยว่าเอามาใช้คลิปนี้ดีกว่า ในเรื่องของการใช้ cleansing นะคะ ก็คือปกติเราบางทีเราก็ชอบประหยัด cleansing ใช่ไหมคือใช้แผ่น 2 แผ่นก็พอแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเทคนิคการ cleanse หน้าที่ดีนะคะ คือเราก็จะต้องใช้สำลีนะคะ ชุบกับ cleansing ตัวนี้นะ แล้วก็เช็ดนะคะ ก็คือเช็ดจนกว่าแผ่นสำลีเราจะสะอาดเป็นสีขาวนึกออกปะบางทีเราเช็ดแค่แบบแผ่นเดียวก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคน จริงๆแล้วหลักการเช็ดที่ถูกต้องแล้วก็ให้ผิวหน้าของเราสะอาดเนี่ยก็คือต้องเช็ดจนกว่าสำลีเราจะขาวทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า makeup look นี้นะคะ เนิร์สจะใช้สำลีประมาณกี่แผ่นเนาะ นี่ก็จะเป็นสำลีที่เนิร์สใช้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เนิร์สใช้ทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ ถึงจะแบบสะอาดขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่เนิร์สใช้นะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสามารถเช็ดจนกว่าสำลีเนี่ยจะสะอาดได้นะคะ ก็อยากให้เช็ดกันเนาะ พอหลังเช็ดเสร็จนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าแบบผิวนุ่มมาก แล้วก็หน้าดูแบบ glow glow ชุ่มชื้นแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นแบบ kind of cleansing ที่เนิร์สชอบมากๆเลยนะคะ ในส่วนขนาดที่เนิร์สใช้นะคะ คือเนิร์สใช้เป็นขนาดไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ อันนี้เนี่ย 330 ml นะคะ 369 บาทเท่านั้นก็ราคาถือว่าน่ารักมากๆนะคะ เหมาะสมกับปริมาณเพื่อนๆสามารถนะคะช็อปได้ใน Official Shop ใน Shopee ของเขาได้เลย เดี๋ยวยังไงนะคะเราจะแนบลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนั้นเพื่อนจะได้ไปช็อปกันได้ง่ายๆด้วยนะคะส่วนขนาดอื่นๆเขาก็มีเนาะ มีเพิ่มเติมอีก 2 ขนาดยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะมีแบบ travel size มาให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบๆ3ทุ่มแล้วนะคะ ด้วยความที่ routine ของเนิร์สตอนที่เนิร์สอยู่เชียงใหม่คือเนิร์สนอนไวมากทุกคนก็แบบ4ทุ่มก็คือเริ่มง่วงแล้วนะคะ วันนี้เนิร์สคิดว่าเนิร์สจะขอพอเท่านี้ก่อนในเรื่องของการอัดคลิปเนาะแล้วก็เนิร์สจะไปอาบน้ำมาเตรียมตัวนอนเพราะว่าเหนื่อยมากจริง บ้านคุณจี๊ดชาคริยา
อุ๊ย ตายแล้ว
พอดีเมื่อคืนเราคือไม่ได้อาบน้ำคลีนหน้าคือไม่ได้คลีนเราก็จะมาคลีนหน้ากันซะหน่อย
ทำไมถึงไม่ได้อาบน้ำคะ Bad habits มาก
มัวแต่เต้น <laughs> แล้วก็อันนี้จะเห็นว่าคิ้วข้างนี้เนิร์ดเข้มเพราะว่าวาเลนไทน์ให้เนิร์ดลองมาสคาร่าทำให้คิ้วมันตั้งๆแต่ก็คือของเนิร์ดมันก็ไม่ตั้งอ่ะ มันก็กลายเป็นเลยเข้มเลอะเทอะอยู่ข้างนึง จะมา clean หน้านิดนึง เราจะมาใช้ cleansing ที่เนิร์ดใช้ไปครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้ของ QUINYA นะที่เป็น Fresh Up Micellar Cleansing Water นะคะ clean หน้ากันดีกว่าเพราะว่าเสร็จจากนี้เราก็จะไปอาบน้ำ ถ้าเป็นคำของจีพูดก็คือขาหนีบเหนียว <laughs> เราอาบน้ำขาหนีบเหนียว นี่นะคะเนยก็ไปอาบน้ำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนยก็เลยอยากจะมา พูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของเพื่อนๆน่าจะมีคำถามแบบทำไมเนยถึงย้ายกลับมากรุงเทพนะคะเพราะว่าคือส่วนหนึ่งก็คือเนยก็คิดถึงครอบครัวคิดถึงแมวคิดถึงเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เนยรู้สึกว่าจริงๆการอยู่เชียงใหม่คือทุกอย่างดีหมดนะคะเนยชอบแบบทุกอย่างแบบราคาโอเคอาหารแบบการกินดีอยู่ดีนะคะแต่ด้วยความที่เนยรู้สึกว่าสำหรับเนยมันมีความชิลไปนิดนึงนะคะเนยก็เลยอยากย้ายตัวเองกลับมาเพื่อที่เราจะได้มีความ active ในการทำงานมากขึ้นนะคะเพราะเนยรู้สึกว่า vibe ที่เชียงใหม่คือดูเป็น vibe ที่สำหรับเหมาะกับการพักผ่อน relax อะไรแบบนี้นะคะหรือเป็นการอยู่อาศัยแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ชิลๆแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเนยพอมานั่งคิดทบทวนในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่างานต่างๆที่เนยกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะเนยมองว่าไลฟ์สไตล์เนยมันเหมาะกับ การที่จะอยู่แบบกรุงเทพมากกว่านะคะก็เลยทำให้เนิร์ดตัดสินใจแบบย้ายกลับมานั่นแหละแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราก็นั่นแหละคิดถึงแมวคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนเพราะว่าพอย้ายกลับมาตอนนี้เนิร์ดก็อยู่ที่นี่มาเกือบเดือนแล้วคือด้วยความที่ตอนแรกก็จะกลับไปเชียงใหม่เหมือนกันจะกลับไปแบบเก็บของกลับไปล่ำลาสถานที่ต่างๆนะคะแต่ คือ LOCKDOWN พอดี ก็เลยทำให้กลับไปไม่ได้เนิร์ดก็เลยตัดสินใจว่าแบบเดี๋ยวทำการให้เพื่อนช่วยขนของแล้วก็ส่งของมากรุงเทพอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็คือไม่ต่อสัญญาที่อยู่ที่นั่นแล้วอะไรแบบนี้นะคะใจย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้ก็นั่นแหละนี่ก็จะเป็นคร่าวๆว่าแบบเนิร์ดอยากจะมาอัปเดตว่าเนิร์ดย้ายกลับมากรุงเทพแล้วก็ happy ดีในแง่ของได้อยู่กับแมวได้อยู่กับเพื่อนได้แบบทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนได้คุย business talk ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นอะไรที่แบบเราค่อนข้าง happy แต่ว่าที่ไม่ happy ก็น่าจะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมมากกว่าที่พอกลับมากรุงเทพแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า มันออกไปไหนไม่ได้ไงเพราะมัน LOCKDOWN นั่งกินในร้านอาหารไม่ได้เดินห้างไม่ได้นะคะถ้าให้ compare ในเรื่องของสภาพแวดล้อมเชียงใหม่ก็คือดีกว่าเยอะนะนี่ก็จะเป็นเท่านี้นะคะในการอัปเดตว่าเนิร์ดย้ายกลับมากรุงเทพแล้วเนาะในส่วนของ chapter ต่อๆไปในชีวิตเนิร์ดก็จะมาพยายามมา vlog ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเนิร์ดก็ plan ที่จะย้ายเข้าคอนโดในกรุงเทพนะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ไว้เจอเพื่อนๆใหม่ใน vlog หน้านะคะก็วันนี้เนิร์ดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย